ส่งงานครับ Civic FD นะฮะ ล้อ สิบเจ็ด ท่อใบหนึ่งมีกองเปลือยด้วยนะ คันนี้ไฟกลมด้วยนะครับ <coughs> โจน้ำมัน อี ยี่สิบ นะฮะ คันนี้จัดโปร ห้าพัน นะฮะ มีตั้งวาล์วล้างลิ้นล้างหัวฉีดนะครับ เปลี่ยนไส้กรองหัวฉีดสแตนเลสนะครับ รีเซ็ต อี ซี ยู Learning รอบเดินเบาใหม่นะฮะ แล้วก็ remap กล่องหลักนะครับ คันนี้มีเพิ่มหัวเทียนด้วยนะ ก็ถ้าเจ้าของดูรถนะฮะ อ่า ไปเช็คหม้อน้ำด้วยนะฮะ รถน่าจะมีปัญหาเรื่องความร้อนนิดหน่อยนะ น้ำขาดด้วยนะครับ แล้วก็อุณหภูมิตอนพัดลมทำงานนี่สูงนะ ขึ้นไปร้อยกว่าเลย ปกตินี่อยู่เก้าสิบแปดนะครับ อ่ะ โอเค ก็คันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จูนโดยใช้ตัวนี้ครับ เอ เอฟ ไอ Band ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็มโนจูนล้วนๆเลยนะฮะ จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูนนะครับ ไม่ได้จูนห้านาทีสิบนาทีเสร็จ ไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะฮะ โอเค ของเปลือยมันจะอย่างเงี้ย สำลักอากาศ เกียร์ออโต้นะ มา อ่า เปิดแอร์ เกียร์ดีนะครับ น้ำมัน อี ยี่สิบ นะฮะ ล้อสิบเจ็ด ลองดูกัน ไป กองเปลือยด้วย เอ้าโอเค โอ้ย มียิงด้วย <laughs> โอเค ก็ลองดูครับ สำหรับลูกค้าที่ใช้ Civic FD นะฮะ เกียร์ออโต้นะครับ น้ำมัน อี ยี่สิบ นะฮะ ไฟกลมเติมได้เลยนะครับ <coughs> ไม่ต้องเปลี่ยนหัวฉีดนะฮะ ไม่ต้องว่าแบบไฟกลมไฟเหลี่ยมไม่เกี่ยวครับ ปีที่ขายนะฮะ บ้านเรายังไม่มี อี ยี่สิบ แค่นั้นเองนะครับ <coughs> แล้วก็ <coughs> พีจูนจูนคันละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ หรือจะจัดโปร ห้าพัน อย่างคันนี้ก็ได้นะครับ มีแต่ส่วนสำคัญทั้งนั้นนะครับ ที่ทำตอนทำก็ผมก็เช็คให้หมดนะ อย่าเช็คเช็คเรื่องน้ำนะครับ ถึงได้รู้ว่าอุณหภูมิรถเป็นยังไงนะฮะ โอเค แล้วก็พีจูนนะฮะ หน้าอู่อยู่เสรีไทย เจ็ดสิบสาม นะครับ อยู่หน้าปากซอยนะฮะ อีกที่คือลำลูกกาคลองเจ็ดนะครับ ที่คลองเจ็ดให้บริการแต่งานจูนอย่างเดียวนะครับ แล้วก็มีบริการจูนนอกสถานที่นะครับ ใกล้ไกลไปหมดต่างจังหวัดผมก็ไปนะครับ บวกค่าเดินทางนะครับ แล้วก็ติดตามเราได้ทั้งสามช่องทางนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือ Google Map นะครับ แค่พิมพ์ P จูน Remap Honda ก็เจอเลยนะครับ โอเค ก็ส่งงานฮะสำหรับ Civic FD นะฮะ จัดโปร ห้าพัน จูนน้ำมัน e ยี่สิบ นะครับ มีท่อล้อ สิบเจ็ด แล้วก็มีกรองเปลือยด้วยนะฮะ ขอบคุณครับ